สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับทางเฟซเฟซบุ๊กก็ ช้างแห่งงานพลายขวัญเมืองนะครับวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ
มาทำอะไรครับ คุณจะมาบอกชื่อหมู่บ้านเหรอ
การทำงานนะครับ นี่เราจะมาบอกหมู่บ้านเรานะครับ
เส้นทางเข้าหมู่บ้านพาตูลู
บ้านพิมานโพนเงินนะครับเส้นทางนี้นะครับพอ
อืม
มาจากตะกลางนะครับนี่มาจากตะกลาง
อันนี้ ด้านนู้นมาจากตากลาง
ครับก็จะมีท่าทรายตรงนี้นะครับ
นี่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 
ก็ ให้เลี้ยวขวานะครับหรือว่าถ้ามาทางตึกก็ก่อนท่าทรายก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าพิมานโพนเงินเพื่อจะไปดูพาตูลูนะฮะ
อันนี้มาจากสตึก นี่มาจากสตึกนะคะ มาจากอำเภอสตึกก็เนี่ยค่ะ บ้านพิมานโพนเงินนะคะ ทุกท่าน แต่เราจะมาทำอะไร เราจะมารีวิว อ่า
อ่าเศรษฐกิจพอเพียงครับ
<laughs> ชื่อหมู่บ้านเหรอ
นี่จะเป็น อีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาทำบ้านอยู่นะครับทำรีสอร์ท
โอ้ยเราจะมาทำบ้านอยู่
ครับทำบ้านทำรีสอร์ทอันนี้จะเป็นที่นา
นี่
ของพ่อตานะครับ
ที่นาของคุณตา
อ่า
สวน
ไหน
นา
ไม่ใช่เขาตัดไปแล้วบนนี่
ไม่รู้สิ
นี่มีรอยรถไปแล้วได้นี่
รอยรถกับรอยรถตามั้งหรือรอยรถอะไร ปู่มาเอาบอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นนาของลุงเลนนี่
ครับต่อไป
อนาคตลุงเลนว่าจะมาถมที่สร้างบ้านให้ทองคำให้ตรงนี้นะนี่
จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ครับจะมาอยู่ใกล้ๆกับเราเราก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ
โอ้ต้องอยู่ตรงนี้เหมือนกันใช่ไหม
ครับเพราะว่าพ่อตาแกทำเศรษฐกิจพอเพียงไว้ให้แล้วนะครับ
เราก็จะมาลกยกอาโรงช้างให้ตูลูตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เอฟ ซี มาก็จะได้หาเจอง่ายๆใช่ไหม
ครับ นี่ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงของคุณตานะครับ
คุณตาบอกว่าให้มาเอาต้นกล้วยอะทุกท่าน ไม่รู้ว่า
แต่เจ้าถ้ามาตรงนี้มันก็ถึงแล้วนี่
แต่รถนะกลัวมันติดตรงนั้นนั่นแหละ
เราก็ติดก็เราต้องใช้ฝีมือการขับรถอ่ะ
ดูค่ะ ต้นกล้วยนุ่นคุณตา ปลูกไว้ปีแรกนะคะนี่ สมัยก่อนเราทำนากันตรงนี้แหละทุกท่านนี่แหละ
ใช่ครับ
นี่แหละ ตรงที่เราทำนา
โอ้ยลืมมาเกี่ยวเอาข้าวตรงนี้ ให้ตูลูกิน
<laughs> กินไหมล่ะ
กิน
โอ้โห นี่ถ้าแกโละฝั่งนี้ให้โอเคอยู่ <laughs> เนาะ
ไหนตรงไหนต้นกล้วยไม่เห็นมีต้นกล้วย
นู่นมันน่าจะข้ามล่องทางนู้นนู่นแหละ น่าจะอยู่สุด
นี่ลองอยู่ตรงนี้
น่าจะอยู่สุดล่องนู้นมั้ง เนี่ยบอกให้แกปลูกอ้อย
โอ้
ปลูกหญ้าไว้ แกก็ไม่ฟังเรา เพราะว่า อ้อยกับหญ้าสามารถแบบว่า ขายให้กับบรรดาควานช้าง ลูกเคยบอกว่าจะซื้อเอง ใช่ไหม
ใช่ครับ
แกก็ไม่ฟัง
แต่ก็โอ้แต่ว่าแกก็ทำสวยนะ
แกทำสวยฮะ ดูกล้วยแกกำลังออก เครือเยอะเลย เนี่ยค่ะ
นี่เขาไปแล้วนี่ทำไมนี่
ป่ากล้วยมันอยู่ข้างในนี้อันแถวนี้เนี่ยเขา มันง่ายเขาไม่ได้อันนั้นหรอก แต่มันอยู่ข้างในนะไม่รู้เขาเอาไปหรือยัง เดี๋ยวสำรวจก่อนนะคะทุกท่านนี่เห็นไหม โอ้ฝั่งนู้นคุณตากำลังปลูกอ้อยหนู บอกว่าให้ปลูกอ้อยไว้เยอะๆ
นี่ข้าวที่คนเขาไม่ต้องการนะครับ
โอ้เออเฮ้ยเกี่ยวไปให้ช้างกิน
ข้าวมีหาง
นู่นนู่น คุณตากำลังปลูก อ้อยค่ะ
ปลูกมะพร้าว
บอกว่าให้ปลูกอ้อยหมดเลยนู่นปลูกมะพร้าวปลูกอ้อยปลูกต้นกล้วย ตรงนี้ก็เลี้ยงปลา โอ้นี่มะพร้าวเขา เกิดเยอะแล้วตัวนี่
นี่แหละครับเศรษฐกิจพอเพียง
เนี่ย เอาอ้อยมาปลูกเลยนี่ข้างๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเราสำรวจก่อนนะคะ ว่ามีต้นกล้วยเหลือไหมหรือว่าคุณปู่มาเอาแล้ว ขอเดินไปสำรวจด้านหลังก่อนนะคะ
โอ้ ดูเขาทำเนาะ
เออโอ้วันวันหนึ่งเห็นไหมเขาจะไม่เหนื่อยได้ยังไง มาดายหญ้าดูค่ะ ไปสำรวจทางนู้นมาแล้วนะทุกท่าน ไม่เห็นต้นกล้วย <laughs> แสดงว่า คุณตาน่าจะขนไปแล้วเนาะไพศาล
ใช่ครับ
คุณตาน่าจะขนไปให้แล้วนะคะโอ้โหดูค่ะบรรยากาศ โอ้ถ้ามีกระท่อมน้อยอยู่นี่ เนาะมาพักตากอากาศ
นี่แหละว่าจะมาทำอยู่นี่แหละ
<laughs> นี่อันนี้คือ ร่องใบกระท่อม โอ้ยโครงการคุณตาปลูกกระท่อมไว้ทีนี้ก็ไม่มีคนซื้อ นี่ แต่นี่คืออยู่นี่ ร่องนี้นี่เราแนะนำให้เขาปลูกอ้อยตั้งนานแล้วนะคะนี่ปลูกอ้อยปลูกหญ้าแต่ละร่องไว้
เนี่ย
เดี๋ยวเราจะลงทุนซื้อให้เอง
จะพูดให้ฟังนะครับเนี่ยสมมติว่าเนี่ย
อืม ใช่อ่ะ
ร่องหนึ่งเนี่ย
ถ้าถ้าปลูกแบบเต็มเต็มไปเลย
ถ้าถ้าถ้าเต็มร่องเนี่ย ตีไปเลยร่องละสามพันคะแนน
ร่องละสามพันได้เลย
เออ
อืม
ร่องละสามพันสามพันสามพันมีอยู่ห้าร่อง
แล้วที่สำคัญนี่ติดทางใหญ่ด้วยควานช้างใครขับรถผ่านไปผ่านมา
หนึ่งสอง ใช่ครับ อุ้ย
เขาก็ต้องอยากได้อยากซื้ออยู่แล้วแต่ตา ไม่ฟังลูกหลานเลยค่ะลูกหลานแนะนำอะไรไม่ฟัง นี่แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะจองไว้เลยเนี่ย หรือว่าตาเขาจะไว้เป็นพันก็ไม่รู้นะ
อ่าไม่แน่ไม่แน่
อืมเขาอาจจะไว้เป็นพันไว้ปลูกร่อง ต่อต่อไปอีกนะคะ
แต่ถ้าเป็นถ้าถ้าให้ลูกเขยดำเนินต่อเนี่ย
อืมโอ้จะให้ลูกเขยดำเนินต่อ
เรา จะทำให้มันจะนั่นเลยครับทำทาง
จะปลูกจะปลูกอ้อยไปเลยใช่ไหม
ทำทำทางไว้แต่ว่าจะไปปลูกเป็นต้นไม้ใหญ่
เออทำทางไว้ อืม
ต้นไม้ใหญ่อ้อมก่อนที่เล็ก
วางโครงการจะยึดพื้นที่พ่อตาแล้วพี่น้อง
ครับ ไอ้ปลูกต้นไม้ใหญ่อ้อมก่อนให้มันร่มเย็นก่อน
อืมอืมอ้อม อืม
อ่าพอร่มเย็นเสร็จเรา เราจะทำเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับแล้วแปลงเราก็ลงแปลงหญ้า
เนี่ยเห็นไหม น้ำพร้อมเลย
ลงลงแปลงหญ้าได้เพราะว่าอะไรไงเนี่ยปึ๊บคนที่มาซื้ออ่า
อืม
ขับรถมา ปื๊ดเข้าไปในร่องเลย
อืมถอยไปเลยใช่ไหม
ปื๊ด ขับไปในร่องนู่น เขาเขาก็อยากซื้อไง
อืม
เพราะว่าทำไมถึงเขาอยากซื้อ คือรถเขาเข้าถึงใช่ไหม
ใช่โอ้
เมื่อรถเข้าถึงเสร็จ เขาก็ไม่ต้องเบรกไกลไง
เขาไม่แบกเขาไม่ได้แบกไก่เขาก็ตัดไปเรื่อยรถก็ถอยไปเรื่อยๆได้
ใช่ ตัดไปเลยตัดไปเลย เนี่ยเห็นไหมผลดี
อืม
แล้วถ้าอย่างนั้น อ่า พอตัดทางนี้ไปถึงครึ่งปั๊บ
อืม
อ้อมไปทางนู้น เพราะว่ามีทางอยู่แล้ว
อืม
ครับทางนู้นมา
อืม
ถึงอีกครึ่งหนึ่ง
ใครก็อยากซื้อ
จบ
อืม
เพราะว่าพอเสร็จปั๊บ เรามีเรือนะไอ้
อืม
พ่นเลยยิง
ยิงฉีดน้ำ
ใส่ขี้ใส่ปุ๋ย
โรยปุ๋ยหยอดปุ๋ยไว้
โรยปุ๋ยปั๊บฉีดน้ำลงไปแต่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 
ขึ้นสวยอีก
ขึ้นสวยประมาณสองเดือนสามเดือน
ขายอีก
ขายอีก
โอ้ เอาละ
คิดดูแล้วคะแนนจะไปไหนหมด
อืม
เนี่ย พอตรงนี้ปุ๊บ จะเป็นบ้านนะครับ ตรงนี้จะทำเป็นบ้าน
อืมตรงนี้จะทำเป็นบ้าน เออ นี่ดู
อ่า
นี่นี่สวนมะละกอตูลู
นี่เราทำเป็นบ้านนะครับ ตรงนี้ทำเป็นบ้านปั๊บอ่า
อืม
พอตื่นเช้ามาลงมา
อืม
พบกับบรรยากาศที่ดีสดใส
อืม
ถ้า ให้ได้จริงๆเผลอๆจะมาทำโรงช้างตรงนี้อีก โอ้
พ่อตาไม่ได้ให้เลยพี่น้อง อันนี้วางโครงการเองนะครับ วางโครงการเอง โอ้มะละกอคุณตา ทำไมมันดูเหมือนกระแดงกระแดง
พันเตี้ยพันเตี้ย
พันเตี้ยบ่
ใช่
นี่ ตาปลูกมะละกอไว้นะคะ
อ่า ไปจุดเปลี่ยน
ประคอง ปะ เออฝนจะตกแล้วโอ้โหนู่นทางนู้นทางนู้นตกแล้วเธอปะเร็ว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  โอ้ ไปบ้านก่อนค่ะทุกท่าน
สรุปแล้วไม่ได้อะไรนะครับวันนี้
สรุปแล้ววันนี้แกมาดู มาดูสวน สวนกล้วย
ดูเศรษฐกิจพอเพียง
ฝนก็จะตกตาย
รวยไม่สิ้น
ฝนจะตกแล้ว
เนี่ยถ้าคุณตาแกปลูกยางนาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ วันนี้ได้อ้อมสวนแล้ว
วางโครงการไม่ถูก วันนี้ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงของคุณตานะคะ แต่ว่ามันไม่เพียงพอ เพราะว่ามันยังไม่ได้อะไรเลย
อืม
เอาเถอะ โอ้ยมืด หนักแน่นอนเลยวันนี้นี่
แล้วมันเป็นเหมาะด้วยตรงนี้แหละ
ใช่เหมาะมากนะคะ อยู่ติด ทางลาดยางเลยนี่สมมติถ้า
นี่เป็นของคุณตาอันนี้ของคุณปู่นะครับ
อืม ฝั่งนาฝั่งนู้นเป็นของคุณปู่ฝั่งนี้เป็นของคุณตา ฝั่งนี้ของคุณตา ถ้าได้ทำโรงช้างแบบว่า ติดถนนใหญ่แบบนี้นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ก็หาไม่ยากนะคะ หาไม่ยากเลย มาจากสตึกก็อู้โรงช้างตูลูอยู่ตรงนี้นี่นะ
ครับ ขอเขาไป
ทองทองคำอยู่ตรงนี้นี่นะ
เรียนเขาไป
<laughs> ขอเขาว่า
จะมาสาน
<laughs> พลายสอนเราว่า เดี๋ยวจะมาสานต่อ อ่ากิจการของคุณตา นี่นะคะ อันนี้คือเรามาจากบ้านตะกลางนะคะนี่ เราก็เลี้ยวตรงนี้เลย
ไปถ้าได้ตรงนี้เหมาะเลยนะ
เหมาะเหมาะ
ทำโรงช้างโรงอะไรก็เหมาะอุตส่าห์ถอดพระไว้อย่างดีนี่เป็นต้นกล้วย
<laughs> ไปแบกต้นกล้วย อันนี้เลยไม่ได้ไม่ได้แบกต้นกล้วยเลยเห็นแต่ต้นกล้วยนะคะ เพราะว่าคุณตาให้มาแบกตัวที่คุณตาตัดไว้ แต่ว่าโอ้ย น่าจะมีคนแบกไปแล้วหรือไม่ก็คุณตา
โอ้คุณตา
แบกไปให้แล้วนะคะ
พ่อทำไมนอนดีเนี่ย
อ่ะ
พ่อเหนื่อย
เดี๋ยวเราไปดูที่ตูรูว่าจะมีหรือเปล่าหรือไม่บางทีคุณปู่อาจจะให้กินไปแล้วนะ นะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านใดชอบนะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กิจการโครงการพลายสอนด้วยนะคะ
เศรษฐกิจเพียงพอ
เศรษฐกิจเพียงพอแต่ไม่พอเพียง <laughs> เจอกันคลิปหน้า
แต่ไม่พอเพียง
อี พี หน้านะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ อยากจะมา take care พลายสอนก็
พาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองครับ
กดติดตามกดแชร์นะคะ ไม่ข้ามโฆษณานะคะ สวัสดีค่ะ